เขาเขาแก้มาถูกทางไหมตอนนี้
เตรียม โอเค ผมขอผมขอภาพ
เอามีเอามี
บ่อขยะได้ไหมครับ
เออเอามามา
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ
ครับ
หลังจากที่ผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมใช้เวลาเดินทางไปทั่วประเทศไทย
กุมภาหกสามใช่ไหม
นะครับผมไปดูปัญหาเรื่องน้ำผมไปดูปัญหาเรื่องโรงเรียนในต่างจังหวัดผมไปดูปัญหาเรื่องบ่อขยะผมไปดูหลายปัญหาทั่วประเทศไทยไปดูปัญหาเรื่องการเกษตรภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นะ
ครับ
นี่ภาพภาพ
ครับ
ภาพนี้ภาพนี้ป่ะ
ที่ไปดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือภาพบ่อขยะซึ่งบ่อขยะแบบนี้มีเป็นร้อยร้อยบ่อในประเทศไทย
ภาพนี้ป่ะ
ครับ
เป็นบ่อขยะที่ ไม่ได้มาตรฐานของกรมมลพิษ
อืม
แล้วเราก็ปล่อยบ่อขยะแบบนี้
อืม
อยู่กับสังคมไทยมาเป็นสิบสิบปีไม่ต้องอะไรมากครับแพร่กษาสมุทรปราการ
ครับ
อืม
ไปดูสิครับใหญ่กว่านี้อีก ไม่ต้องอะไรมากครับไปดูที่อ่อนนุช
อืม
วันนี้รัศมีห้ากิโลจากอ่อนนุชยังได้กลิ่นเลย
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ห้ากิโลเมตรนะครับยังได้กลิ่นเลย
อืมอืมอืม
นครปฐม
คำถามคือ ทุกคนรู้ปัญหาทำไมไม่แก้ คำถามคือทุกคนรู้ปัญหาทำไมไม่แก้ ขอดูอีกภาพที่เป็นภาพโรงงานได้ไหมครับ โรงงานที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพ ชื่อชลบุรีคลีนเอเนจีผมเข้าไปดูโรงงานนี้ด้วยตัวเอง
อ๋อชลบุรี ครับ
ผมไปดูบ่อขยะมาเยอะผมเชื่อว่านักการเมืองในประเทศไทยหาคนไปเดินดูบ่อขยะแบบที่ไปเดินดูเมื่อกี้หาเนาะเยอะกว่าผมยากมาก
อืม
ครับ
ผมดูบ่อขยะแบบนี้นะมาผมว่า ห้าหกสิบ บ่อทั่วประเทศแล้วผมก็ไปดูวิธีทางแก้
ครับ
โรงขยะที่ได้มาตรฐานระดับโลก อย่างเช่นชลบุรีคลีนเอเนจี
Clean Energy
อืม
บริษัทตัวนี้น่าสนใจมากแล้วผมจะเล่าต่อว่าเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจยังไง
ครับ
ชลบุรี
นี่คิดค่าโฆษณาเขาด้วยนะ
คลีน เอเนจีน่าจะเป็นบริษัทที่จัดการเผาขยะได้ดีที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ผมไปดูโรงเผาขยะในประเทศญี่ปุ่นโดยไปดูในประเทศยุโรปไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียว
ครับ
อืม
ที่นี่มีกลิ่นเหลืออยู่น้อยมาก
น้อย
ผมคิดว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยุโรป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของญี่ปุ่นอาจจะไม่เท่าเขาเสียทีเดียวแต่ใกล้
อืม
แต่ถือว่าดีที่สุด
มากละ นะครับผมถามว่าดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ในในประเทศในประเทศไทย
ท่านทราบไหม โรงนี้ แบบ
อืม
เทคโนโลยีมาจากซูเอซ
ครับ
บริษัทฝรั่งเศส
อืม
คนก่อสร้างคือมารูเบนี่
อืม
บริษัทของญี่ปุ่น ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ run
อืม
operation มาจาก เจ เอฟ อี เป็นบริษัทของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ turbine ที่ใช้ในการปั่นลม
ครับ
ข้างในมาจาก Siemens เป็นบริษัทของเยอรมัน
ใช่
อืม
สารเคมีที่ใช้ neutralize สารพิษหรือทำให้สารพิษมันเป็นกลางไม่เกิดมลพิษเนี่ยมาจากซาวอย
ครับ
บริษัทของเบลเยียม
อืม
ไม่มีเทคโนโลยีไทยอยู่ในโรงงานนี้เลย
ไม่มีไม่มีเลย
โอ้อ๋อจะบอกนี้
ไม่มี ผมจะบอกว่า ให้ผม แสนล้าน แปดปีสองสมัย
ครับ
ผมจะทำโรงงานอย่างนี้ในประเทศไทยและแก้ปัญหาขยะให้หมดภายในแปดปี
อืม
แล้วสร้างเทคโนโลยีให้คนไทยให้สิ่งต่างๆที่ผมพูดเหล่านี้มาจากฝีมือของคนไทยนี่คือการสร้างเศรษฐกิจนี่คือการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
สมัยเดียวไม่ได้นะสี่ปี
ไม่ได้ทั่วประเทศ
ดู
สี่ปีน้อยเกินไปเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าจะพูดให้
เอาแปดปีเลยอ่ะ
ต้องแปดปี
โอ้นี่สองสมัยนะ
เร็วกว่านั้นไม่ได้ เร็วกว่านั้นไม่ได้
สองสมัยนะ
ไม่มีทางคุณจะแก้ปัญหาทั้ง
ไม่มี
ตาม
ประเทศ
รัฐบาลไหนมาสองสมัยเลยนะเนี่ย
รัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญไม่เกินสองสมัย
เออเอาสักหกปีได้ไหม
ถ้าคุณจะแก้ปัญหาขยะทั้งประเทศ ผมไม่เชื่อว่ามีใครทำได้ในสี่ปี
ครับ
ต้องต่อเนื่อง
ต้องแปดปีสองสมัย
ถ้าเขาเห็นฝีมือเขาเลือก
แปดปีสองสมัยแสนล้านเนี่ยคุณลองลองเอาแปดหารแสนล้านดู
อ่า
ปีละหมื่นกว่าล้าน
ก็หมื่นกว่าล้านหมื่นกว่าล้าน
หมื่นกว่าหมื่นกว่าล้าน
งบปีนี้ สามจุดเจ็ด ล้านล้าน
อืม
ครับ
หมื่นกว่าล้านนี่ผมพูดที่ตอนแรก
อืม
คุณจัดการงบประมาณยังไง
งบประมาณ
อืม
ผมขอปีละหมื่นกว่าล้านติดต่อกันแปดปี
ครับ
แปดปีหน้าการจัดการขยะประเทศไทยจะเท่ากับญี่ปุ่นเอาไหม
อืม
ครับ
เรื่องเดียวกันน้ำประปาผมพูดเรื่องนี้บ่อย แปดหมื่นล้านน้ำประปา แปดหมื่นล้านน้ำประปาปีละหมื่นล้านเหมือนกันทำสี่ปีไม่จบ
ครับ
แปดหมื่นล้านให้เงินผมแปดหมื่นล้านให้เวลาผมแปดปี
อืมปีละหมื่นล้าน
น้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศ
นี่
หมื่นล้านนิดเดียว
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ประชาชนก็ยอมไหมนะสองสมัยนะ
และ พวกนี้ แล้วพูดนี้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ตอบสนองคุณภาพชีวิตของประชาชนจริงๆและเป็นเมกะโปรเจกต์ที่เราสามารถสร้างงานสร้างเทคโนโลยีในประเทศได้จริง
ครับ
หยุดหยุดรถไฟความเร็วสูงอะไรก่อน
ๆผมยกตัวอย่างต่อไป Smart Grid
อ่า
เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ
อ่า พลังงาน
ครับ
ภาว